กิดจรรมความเพียน5้าครั้งที่8ปรหัส3 8มหนึ่งพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโทวิชาจจรณาสัมปันโนสุขโตโลกะวิถูอนุตรโรปโวิสธรรมสารติสัทธาเทวมุสานังพุทโภภควาติ สวากาโตพระวตาพโมสันทิติกโกอาลิกโกเอหิปัสิโกโอปนนิโกปจตจังเวทิตโพวินยุติสุปฏิปันโนพระวตาสาวกสังคโฆญาญาปฏิปันโนพระวตาสาวกสังคโฆฟามีจิปฏิปันโนพระวตาสาวกสังโฆญาทีทัทงจะตาลิปุริสาย,ยุธานิอัฏฐปุริสักรา เอสพะควาโตสาวกัสังโฆอารมณเยโยปาหุเนโย,านยทาคิเนโยอัญชลีกาลณิโยอนุตรังโญยะเขตังโลกัสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังสาสังโกนังอุป,ปัสสติสิเหนังมาตาปิตวาโอระหังปะโพตันจะมหาราชา มังโปสัตถุโลทีปังกาเรเทโวสุโกเสสิกิจ,จิเทโวเยสกโกปัชังทัสมินกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาหรีผุตังพวันตุเมสิทธิปราพังชนะาะเยมณีจินนาปียังจะทนังสัพเพชนาพะหูชนาปียังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังตังเทวมนุษานังพุทธเตเชนะโสธินานัสันตุปทวาสัพเพทุกาวุปะเสมตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุปะสมะนังธรรมเตเชนะโสธินานัสันตุปทวาสัพเพพยาวบุปะเสมตุเต สักกตาวาสังขาราตานังโอสักขังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธินานสังตุปธวาสัพเพโรข่าโวปะเสมยตุเตอิติปิโสภควาอังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจรารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมสารถิสัตธาเทวมนุษยสานังพุทโภคควาติ สวาคาโตภะควตาธโมสันทิติโกอาาลิโกเอหิปัสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปั Dogs นโนภะควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสัยุคานิอัตถาปุริสักยุคลาเอสะภะควโตสาวกสังโฆ อาหเนโยปาหุเนโยทักกิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตลังคุณยเกตังโลกาซาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกอุปสันติสีหะมาตาปิตวาโอระหังปัตโพตันจะมหาราชาตะวังปังโกสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกิจจจเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกินเนวาปัตทัต ตาปิยังกันตังสารีปุตังพวันตุเ์สิทธิราพังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนะพะหุชนาะปิยังมะมะสักตาวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตามะอุตมังวรังเิตังเทวะมนุษานังพุทธเตเชนะโสธินานะนัสันตุปัทวาสัพเพทุขา ภูปะมเมตเตตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสะทังอุตมังวรังประริราหุปะสมะนังธรรมะเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัาพเพพยาภรรรูปะเมยเตตุเตสักกตวาสังฆะรัตนังโอสะทัรรรงอ,อุตมังวรัง อาหูเนยังปาหูเนยังสังคเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสัพเทโรคาวูปะสมเมนตุเตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกัว,กวิทูอนุตรโรปุริสธรรมสาระิสัตถาเทวมนุษานังพุทธโภธควาติ สวาคาโตภควตาธโมสันติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนาอิโก ปัจจตังเวทิตัพโววินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีสีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสัยยุธานิอัฏฐปุริสักลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุโนโยปาหุเนโยทัเิเคนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังคุณญาเขตังโลกาาัสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกอุป,ปสันติสิเหตสิเนหังมาตาปิตะวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเศธิกิจาจเทโวเยป สโกปชังทัสมิงกิเนวาตาปิยังกันตังสารีปุโตพวันตุเมสิทธิราพังชานานเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธะรตนังโอสทังอุตตมังวรัง ตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสัพเพทุคาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมราตนางโอสะทังอุตมังวรังปาริราหุป,ปะสมานังธรรมเตเชนะโสตินานสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสัม เมนตุเตสก,กัตวาสังฆราตนังโอสะทังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสธินานสันตุปัตวาสเภโราคาภูปัสเมนตุเต